ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
พิธีสวดพระอภิธรรมศพนายประกิจ เลิศสิริรัตน์กุลเฮียปิง ร่วมอาลัยนายประกิจ เลิศสิริรัตน์กุลหรือเฮียปิง ตำนานความอร่อยของจังหวัดสมุทรปราการรุ่นบุกเบิกเฮียปิงลูกชิ้นปลาหมึกสมุทรปราการ หลังเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคประจำตัว โดยครอบครัวจัดพิธีบำเพ็ญกุศลณวัดศรีเอี่ยมบางนากรุงเทพมหานครดร.ลือกฤต เพชรบดี นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมพลตำรวจโทธนูชัยนุกูลศิลา อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และนายสมจิตเพชรบดี อดีตประธานกตตร.สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานสวดพระอภิธรรมศพนายประกิจ เลิศสิริรัตน์กุล หรือเฮียปิง อดีตเจ้าของร้านเฮียปิงลูกชิ้นปลาหมึกสมุทรปราการ นักธุรกิจด้านอาหารของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ถือว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศ ที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวอย่างสงบด้วยวัย 77 ปีโดยมีการสวดพระอภิธรรมศพณศาลา 8 วัดศรีเอี่ยม แขวงและเขตบางนากรุงเทพมหานคร ในวันที่ 24 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 เวลา 18:30 น.และพิธีฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกาสำหรับนายประกิจ เลิศสิริรัตน์กุล หรือเฮียปิง อดีตเจ้าของร้านเฮียปิงลูกชิ้นปลาหมึกสมุทรปราการ ถือว่าเป็นนักธุรกิจใจบุญคนหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ เรียกได้ว่าช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้าน ที่มีโอกาสอาทิเปิดโอกาสให้ผู้ที่ด้อยโอกาสในชุมชนต่างๆได้มีงานทำเพื่อให้มีรายได้ดูแลครอบครัว ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือและอีกหลายๆโครงการ และอีกอย่างที่ทำให้ชาวสมุทรปราการและนักชิมทั่วประเทศได้รู้จัก ก็จะเป็นรสชาติสุดอร่อยของลูกชิ้นปลาหมึกสูตรพิเศษที่เฮียปิงเป็นผู้คิดค้นสูตรจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ผู้วายชนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้คณะเจ้าภาพทั้งสี่ท่านวางผ้าไปที่ผ้าภูษาโยกนะครับ ผ้าสีทองที่อยู่เบื้องหน้าปล่อยมือพนมมือวางผ้าที่หลังผ้าครับ เสร็จแล้วเชิญทุกท่านนั่งประจำ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด